สวัสดีครับ ผม RC2TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ UBiQUiTi ตัวนี้เป็นประเภทของ Air Grid นะครับ ย่านความถี่ 2.4 GHz นะครับ เป็นรุ่น Air Grid M2 HP นะครับ หรือ AGM2-HP-1114 นะครับ 1114 ก็คือตัวอุปกรณ์เป็นจานนะครับ 16 dBi ก็ขนาด 11 นิ้วคูณ 14 นิ้วนะครับ กว้างคูณยาวไป ก็คือขนาดของจานนะครับ ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ถือว่ารับเหมาะสำหรับเป็นตัวรับ bridge ลงแลนหรือว่าจะเป็นตัวปล่อยก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากประเภทของ Air Grid จะเป็นตัว bridge ซะมากกว่า เพราะว่า ตัวรูปของจานเป็นแบบมี reflect ทุกทั้งหมดนะครับผมก็คือกันแล้วก็รับสัญญาณได้ค่อนข้างดีกว่า ที่จะเป็นเอาไปเป็นตัวปล่อยนะฮะ ก็สามารถรับกับพวก True Wi-Fi หรือ Hotspot Wi-Fi ที่เราใช้งานตามบ้านทั่วไปได้นะฮะ กำลังส่งของเขาตัวนี้รองรับ PoE นะครับผม แล้วก็ ความเร็วไร้สายก็คือ 150 Mbit per sec มาตรฐาน N นะครับ กำลังส่งก็อยู่ประมาณ 630 ถึง 1,000 มิลลิวัตต์นะครับผม ก็ถือว่าสูงนะครับ เป็นย่านความถี่ 2.4 กิกนะครับ แล้วก็เป็นรองรับ PoE ในกล่องก็มี PoE ให้ ในชุดที่ซื้อนะครับ ก็จะมีตัว Access Point นะครับ รูปทรงก็จะเป็นตัว รูปทรงนี้นะครับผม แล้วก็จานนะครับ แล้วก็ชุดยึดนะครับ ชุดยึดของเขาก็จะมีน็อต มีตัว U มี clamp นะครับ มีติดตัวเสา แล้วก็สามารถปรับได้ประมาณ 10-20 องศานะครับ ก้มเงย แล้วก็ชุดก็จะมีน็อตเป็นแบบเกลียวปล่อย 4 ตัวนะครับ แล้วก็น็อตติดตัว U ในไว้ 2 ตัว ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ตัวนี้ก็เข้าผ่านหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ 192.168.1.20 ในกล่องก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งจานนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ การติดตั้งนะครับ ด้านหลัง PoE ก็ใช้อยู่ที่ 24 โวลต์ 0.5 แอมป์นะครับ แล้วก็อันนี้ ตัวจุกล็อก สำหรับเสียบแลนนะครับ กันน้ำ เข้าตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะวางคว่ำอยู่แล้วแหละ แต่เขาก็จะติดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่แลนออกมาข้างนอก ตรงนี้ก็ถอดได้โทษนะครับ ตรงนี้ก็ถอดได้ แล้วก็ช่องแลนอยู่ด้านหลังนะครับ 10/100 มีปุ่มรีเซ็ตนะครับ สามารถกดรีเซ็ตค้างไว้ประมาณ 15 วิเพื่อคืนค่า สถานะของอุปกรณ์ก็จะมี power นะครับ มีแลนแล้วก็สถานะความเข้มของสัญญาณนะครับ ตรงดูได้จากตรงนี้เลย ถ้าล็อกไปแล้วนะครับ ก็ระวังนะครับ ถ้าล็อกก็คือล็อกเลยนะครับ เราสามารถ หาไขควงแหลมๆนะครับ งัดตรงปากตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันอ้าออก เพื่อให้ช่องของตรงนี้เปิดออกมา เราสามารถดึงออกมาได้นะ แล้วก็ patch cord AC อีกเส้นหนึ่งนะครับ ในกล่อง หมดแล้วนะครับในกล่องของชุด Air Grid M2 นะครับ ตัวนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับเป็นตัวรับนะครับ จะไปเป็นตัวส่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบในนิทางไปนะครับ เพราะว่าองศาในการกวาดก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่เกิน 50 องศาถือว่าเยอะแล้วสำหรับตัวนี้ ข้อเด่นตัวนี้ก็อย่างที่บอกตัวเล็กนะครับ ติดตั้งง่าย ติดตั้งยังไงก็ผมติดตั้งไว้ละ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ ผมยังไม่ล็อกแน่นนะครับ ก็คือถอดออกมาไว้เฉยจะมีเกลียวปล่อยนะครับ4ตัว แล้วก็ตะแกรงติดเอาไว้ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีองศาบอก 10 ถึง 20 นะฮะ แล้วก็น็อตก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะกลับด้านนะครับผม เพราะว่ารูอยู่ด้านบน แต่ว่าไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ติดตั้งประมาณนี้นะฮะ ก็ขอจบการแกะกล่องตัว Air Grid นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น AGM2-HP-1114 นะครับ 150 เมก ย่านความถี่ 2.4 GHz นะครับ 150 เมก อัตราขยายของเสา 16 dBi แล้วก็กำลังส่งสูงสุด 1,000 มิลลิวัตต์ ถ้าต้องการสนใจสินค้าก็เข้าไปที่เว็บ SYS2U ได้เลยครับ สวัสดีครับ